ผมคือซิม AIS One to Call ห้า จี เมื่อรับผมไปแล้วก็อย่าลืมดูแล เปิดใช้ซิมให้ผมมีชีวิตด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นรู้หรือไม่ทำไมต้องลงทะเบียนซิมก่อนใช้งาน ก็เพื่อป้องกันการนำซิมไปใช้กระทำผิดกฎหมายตามกฎของกสทช และรู้มาว่าลูกค้าบางคนยังไม่ได้เปิดใช้งานซิมใหม่ เพราะซื้อซิมที่ร้านค้า แต่ไม่ได้พกบัตรประชาชนไป รับซิมฟรีมาหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ และยังไม่ได้ลงทะเบียนซิม ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ ก็แค่เปิดซิมด้วยตัวเองทำได้ทั้งสองวิธีง่ายมากไปดูกัน วิธีการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ใส่ซิมการ์ด แล้วสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหลังซองซิม กดยืนยันเปิดใช้งานซิมใหม่ ถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายรูปใบหน้าตัวเอง ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องพร้อมกดยืนยัน เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้ว วิธีการลงทะเบียนผ่านแอป My AIS เริ่มต้นโหลดแอป My AIS ด้วยหมายเลขปัจจุบันที่ใช้งานอยู่ หรือผ่าน Wi-Fi เปิดแอป My AIS กดเลือกเมนู เปิดใช้ซิม กดเลือกภาษาไทย เตรียมซิมการ์ดเพื่อสแกนบาร์โค้ดบนซิม กดเริ่มทำรายการ สแกนบาร์โค้ดบนซิม หรือปกซิมเพื่อเปิดใช้งาน เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมแล้วกดเริ่ม ทำตามขั้นตอนที่ระบุ เท่านี้ซิมเติมเงินของเราก็พร้อมใช้งานแล้ว รีบๆเปิดใช้งานซิม AIS One to Call ห้า จี ความพิเศษมากมายรอคุณอยู่